ก็อยากจะนำเรียนตัวตัวพี่เองนะคะ ชื่อสุพินบันเทิงไพบูลย์นะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาฐานข้อมูล ซึ่งเป็นเหมือนเป็น หน่วยงานที่เรียนเชิญทุกท่านมาในวันนี้นะคะ ก็คือการจัดครั้งนี้เป็นการที่จะแจ้งให้กับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขต สี่จังหวัดหรือห้าจังหวัด ห้าจังหวัดนะ มีน่าน พะเยา นครสวรรค์นะคะ เชียงราย แล้วก็ ตากนะคะ มารับฟังคำชี้แจงนะคะ เพื่อขอความร่วมมือ ที่ดิฉันต้องเน้นว่าขอความร่วมมือ เพราะว่าครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สองในกลุ่มจังหวัดนี้ เมื่อเดือนที่แล้วจัดในกลุ่มของจังหวัดอยุธยา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางท่านบอกว่าเฮ้ยมาสั่งงานให้เราทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ คือเราจะมาขอชี้แจงในการที่จะจัดเก็บระบบข้อมูล เพราะเนื่องจากว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยที่เราเชิญมาเนี่ยมีกฎกระทรวงผังเมืองรวมบังคับใช้แล้วนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการประกาศกฎกระทรวงบังคับใช้ไปแล้ว ทีนี้ที่เราเชิญท่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออยากจะขอความร่วมมือนะคะโดยที่ทาง สำนักพัฒนามาตรฐานเองของกรมโยธาธิการและผังเมืองที่ดิฉันสังกัดอยู่นะคะกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดในจังหวัดที่ท่านอยู่นะคะแล้วก็ตัวของท่านคือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเราจะร่วมมือกันนะคะจัดทำระบบข้อมูลขึ้นมาเพื่อเป็นการติดตามกฎกระทรวงผังเมืองรวม ส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์ก็คือว่าโดยเฉพาะของกองช่างเพราะเนื่องจากว่าเมื่อมีกฎกระทรวงผังเมืองรวมบังคับใช้แล้วนี่นะคะท่านจะต้องเป็นคนปฏิบัติให้เป็นไปตามผังท่านเป็นผู้อนุญาตการก่อสร้างอาคารนะคะพูดง่ายๆคือท่านเป็นคนอนุญาตก่อสร้างอาคารเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะขออนุญาตโดยเฉพาะกองช่างหรือ กองช่างอะค่ะ ที่เป็นคนอนุญาตการก่อสร้างอาคารท่านต้องตรวจสอบก่อนว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยในกฎกระทรวงผังเมืองรวมบังคับใช้ไว้เนี่ยนะคะ กำหนดไว้ว่ากิจกรรมประเภทไหนทำได้หรือทำไม่ได้หรือทำได้อย่างมีเงื่อนไข นะคะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมีการเรียนชี้แจงในวันนี้แล้วก็การจัดเก็บข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ว่าเวลาท่านอนุญาตก่อสร้างอาคารเนี่ยท่านอนุญาตให้เป็นไปตามที่กฎกระทรวงบังคับใช้ กำหนดไว้ นะคะไม่อนุญาตผิดประเภทซึ่ง บางจังหวัดก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วว่าอนุญาตไปในขณะที่กฎกระทรวงเนี่ยไม่ได้อนุญาตแต่ว่าได้เกิดมีการอนุญาตไปแล้วมีการร้องเรียนฟ้องร้องกันขึ้นทำนองนี้นะคะผู้อนุญาตก็อาจจะมีความ มีความผิดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะมาช่วยกันดูเพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการบังคับใช้ผังเมืองรวมเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเป็นที่รู้จักแล้วนะคะคือเดิมเนี่ยงานผังเมืองจะเป็นงานที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มมีคนรู้จักแล้วก็ประชาชนเริ่มเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองแล้วนะคะว่า พื้นที่ของเขาเนี่ยกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่าอย่างไร อีกกรณีหนึ่งที่ที่ทางเราออกไปดำเนินการ ชี้แจงก็จะเจอปัญหาก็คือกรณีที่ว่าบางกฎกระทรวงเนี่ยข้อมูลที่ทำไว้ค่อนข้างเก่ากว่ากระบวนการที่กฎกระทรวงจะประกาศบังคับใช้เนี่ยข้อมูลก็ ก็แบบว่าเก่ามากแล้วอะคืออาจจะมีกิจกรรมบางประเภทซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ห้ามไว้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เราจะมาช่วยกันจัดเก็บข้อมูลเพื่อที่จะ ปรับข้อมูลให้ทันสมัยนี้ก็จะช่วยให้ท่านมีข้อมูลที่จะอาจจะขอร้องขอแก้ไข นะคะเมื่อกฎกระทรวงประกาศแล้วก็สามารถที่ร้องขอแก้ไข กฎกระทรวงได้นะคะในบางบริเวณในพื้นที่ที่มันมีผลกระทบจริงๆนะคะเพราะงั้นวันนี้ก็ เรียนเชิญท่านมาเพื่อรับฟังคำชี้แจงนิดนึงแล้วก็ อยากจะขอความร่วมมือในการที่จะเราจะร่วมกันจัดเก็บข้อมูลนะคะซึ่งมันจะมีทั้งการเก็บข้อมูลทางด้านอาคารทางด้านแผนที่แล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจสังคมประชากรซึ่งครั้งนี้เราได้จริงๆเราได้เชิญทั้งช่างและก็ทั้ง น้องที่เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนมาซึ่งอยู่กองแผนซึ่งปกติก็จะต้องทำข้อมูลด้านเศรษฐกิจสังคมประชากรอยู่แล้วนะคะในอบต.ของท่านนะคะเพราะเรามองว่า ตัวท่านเองอยู่ในอบต.อยู่ในพื้นที่หรือหรือหรือเทศบาลก็ตามเนี่ยนะคะจะ รู้ข้อมูลที่ จริงจริงมากกว่าทางเราซึ่งเราอาจจะต้องเก็บข้อมูลจากหน่วยงานอื่นๆที่เขาจัดเก็บขึ้นมานะคะ วันนี้ก็อาจจะใกล้ถึงเวลาแล้วอย่างที่น้องภาคเช้าบอกไว้นะคะว่าเดี๋ยวเปิดประมาณเก้าโมงครึ่ง เราจะมีท่านรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งดูแลสำนักพัฒนามาตรฐานอยู่นะคะท่านรองวรวิทย์สายสุพัฒน์ผลมาเป็นผู้กล่าวเปิดนะคะแล้วก็เราจะมีผอ.ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะเป็นคนกล่าวรายงานซึ่งจริงๆทั้งสองท่านพร้อมอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราขอรอเพื่อนๆจากจังหวัดอื่นนิดนึงเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยขับรถมาตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะใช่ไหมคะน่าน เอ่อน่านบอกว่ายังเมายังเมารถอยู่เลยค่ะเพราะว่าแกไม่ค่อยได้นั่งรถค่ะ แกอยู่นู่นแกขี่จักรยานแล้วก็เดิน <laughs> แล้วก็เรามีเรามีวิดีทัศน์ของประชาคมอาเซียนให้ให้ทางเราดูเพราะว่าตอนนี้ฮอตมากเลยนะคะเวลามีอะไรก็ต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหมดอะนะคะการท่องเที่ยวประชาคมอาเซียนและอาเซียนหมดนะคะ